มาถึงอีกเพลงหนึ่งครับอันนี้เพลงวาดไว้
ค่ะ
แต่เรื่องที่อยากรู้นี่คือมันมีช่วงนั้นนะที่เพลงมันออกมา เรียกว่ามี
โหเพลงนี้เรียกว่าดราม่าสุดๆ
คน คือ ประเด็นเนี้ยอยากถามมากเลย
ค่ะ
เนื้อเพลงอ่ะ เขาคือร้องมาปุ๊บอ่ะพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้เนี่ยอยากรู้ว่าพี่กระเทยคนนั้นคือใคร
แล้วนี่ออกอากาศอะไรอ่ะ
อันนี้เก็บไว้ดูเอง
ก็รู้กันแค่นี้ไง
เนี่ยขนาดบอกว่าเก็บไว้ดูเองยังไม่เชื่ออีกว่ารู้ เนี่ยรู้กันแค่10 คนแค่นี้ อะไรวะ
ดูกันแค่นี้
ไม่เชื่อใจกันไม่เชื่อใจกัน
ดูกันแค่นี้ค่ะ
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเอาคำถามอื่นก็ได้
เอา
ไม่อยากรู้ละ ไม่อยากรู้ อันนี้เพิ่งรู้คือ auto-tune มันก็เป็นเครื่องอันนี้เคยเห็น
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสามารถทำ auto-tune ได้เนี่ยอยากบอกเลยว่าคือ มันอยู่ในคออยู่แล้วไม่ได้ใช้อะอย่างยกตัวอย่างนะคะที่เธอเคยบอกฉันเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออันนี้คือเป็น
ในใจสวัสดีค่ะพวกเรา
auto-tune เหรอ
BOWKYLION
Buff Talk.